อ่ะ ค่ะ สวัสดีกันค่ำๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากลุ้นหวยลาวแล้วพี่น้องเอ้ย จะแม่นพลาดเป้าคักเลย <laughs> เอาพลาดเป้าลาว เฮาก็มาคุยไทยนี่ละวะ ฮะ เอา คือบ่ติดบาดนี้ โทรศัพท์ก็คือจักเป็นอีหยังบ่มื้อนี้ติดยากยากพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ให้แม่ครัว มันเป็นโทรบ่ติดเลยแหม โอ้ย
ครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะ แล้วธุระละบ่
ครับ แล้วพอดี แล้วพอดี
<laughs> ก็ปานนัดไว้ติ ยามใดก็ได้ติ
ครับ
<laughs> เป็นไดอยู่พุ้นฝนตกบ่
อันบ่ตกได้ ตกแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
ตอนนี้อยู่จังหวัดใดของประเทศไทย
<laughs> อยู่บ้านแล้ว มื้อเช้านี่ก็ไปอันเฮ็ดบุญอยู่วัดอีหยังพู้น ทางอำเภอวานอนพุ้นล่ะ
บ่
ครับ
อ๋อ เห็นแต่เก่าเห็นเซียนบ้านนอกไปนะ
ครับ ไปอยู่มื้อเช้านี่ก็ไปพุ้นล่ะ มื้อเช้าก็มาวางบ่ายหั่นล่ะ
บ่ เห็น
ครับ มาวางบ่ายฮะ บ่ายหั่นล่ะ
เออ อันนั้น เอฟซีว่าตามเซียนบ้านนอกไวๆ แน่เด้อแม่ครัวว่าซั่น โอ้ย จังจะไปกอดคอกันมาเลขอันสามตัวท้ายแหม มาโพดมาโพคักแท้ อัน
มันคือจับบ่
เฮาคือจับบ่ถืก บาดนี้เลขในตารางเฮาก็เข้าคักเข้าแน่ สามตัวตรงๆ
ครับ ก็แม่นอยู่ มันก็คือว่าละ 31 ไปก็เบิดปีก็บ่ได้ซื้อจักบาทจักเทื่อ
<laughs> 31
เลขมาก็ถืกอยู่ ก็ <coughs> มัก 1 มัก 2 แล้วก็มามัก 3 ก็ 3 มาเป็น 34 39 36 ไปพุ้น
เออ
36 63 นั่นก็ซื้อ เพราะว่ามันเป็นอันจังไดเขาเอิ้นว่ามันเป็นอันเลขสัญจร มันจะมาเอาเลขเก่ามาออก ผมไปว่า 63 มันพอไปว่า 56 65 โอ้ย
โอ้ย จะแม่นข่อยนายแฮงกันยังวะ
ปากอยู่หั่นบ่เว้ามื้อนั้น <laughs> ผมเพราะว่ามันสิเป็น 63 บ่ ผมบ่มัก 3 ก็เลขมาถืกอยู่เลข 037 นี่เนาะ
เออ
โตน่ะ อันมัก 1 มัก 2 ก็ไปเอา
เออ
ใส่ตัว 4 พุ้น เอา 9 ใส่ เอา 4 กับ 9 ผมก็ 4 กับ 9 ว่าแล้วมันสิมา
มันก็มาคักมาแน่อีหลีเด้ เลขก็ได้
ผมบอกนั่น ผมบอกจื่ออยู่บ่ว่าผมบอกนั่นทั้งหมดทั้ง 456 456 ส้นจักเท่าใดสูตร 456
โอ้ย จะแม่นนายแฮงก็ยังว่าเนาะ
อัน 456 น่ะผมก็จับเอา 4 เด้บัดนี้ก็ไปจับเอา 4
ข่อยก็ซื้อ 46
จับเอา 4 ก็ไปเอา 41 ว่า 1 สิมาก็ไป 41 กับ 43 มึงดูค่ะ 91 93
เออ เพิ่นบ่จับ 31
ผมบ่เอา 31 แล้วก็มันก็เลขออกยากเนาะ มันก็เลขเซียนบ่ให้ดอก คันมันเป็นพ่อก็บ่ให้
เออ แม่น
มันเป็นเลขออกยาก มันอันนี้
แม่น เซียนเพิ่น เซียน แต่ว่าก็มีผู้ให้อยู่ดอก แต่ว่าหังมาจับเอง
เลขสามตัว เบิ่งดู ผมจับ 3 อยู่นี่ จับ 3 อยู่นะ ผมบ่ซื้อใส่ 0 เลยได้ มันก็คือว่าล่ะ มันน้อย ส้นน้อย 0 คือมาน้อย ผมก็ไปซื้อใส่ 1 ใส่ 2
เออ
อัน 1 ใส่ 1 ใส่ เอา 4 พุ้นได้ใส่บัดนี้ ว่า 4 ละมาก็ไป 41 42
ว่าน่ะ เลขในตาราง 3
46 49 ประจำ 3 กับ 39 36 ไปจังซั่นนะ
ป้า ก็ว่ามันจับได้คักอยู่เนาะ เฮาก็ได้เนาะ
ครับ มันคือเป็นจังซั่น
บ่ มันเอียงออกเลขตัวเก่าซื่อดอกเซียน
มันผมอันนั้น ผมว่าอยู่เลขสัญจรนี่ มันสิเลขเอาตัวเก่ามาออก เก่ามาออก มันก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็น 56 65
<laughs>
ผมว่าบ่คิดว่ามันเป็น 63 ผมก็มัก 3 อยู่นี่
เออ เอา สู้กันใหม่ บ่เป็นหยัง แตกให้มันแตกอยู่นี่ รอบนี้มาให้มันแตกอีกโลดวะ ของเฮานี่ เออ
โอ้ย แต่ว่างวดนี้เพิ่นคือมั่นใจแฮงแท้เด้ มั่นใจกว่าคู่งวดพร้อมบัดนี้ สี่ห้างวดขึ้นหลังมาก็คือมั่นใจแฮงแท้ บ่งวดนี้ก็ได้
มันก็อยู่นำกับเฮาเฮ็ดสูตรละ มา 100 เปอร์เซ็นต์
ครับ 0123
0123
เมื่อกี้นี่ 0129 เด้เนาะ
แม่น เมื่อกี้นี่ 0129
ครับ งวดนี้นะ 0123 ครับ
ว่ามา
เอาติดบนล่างบ่
เลขติดบนล่าง
<laughs> เอาแปลกบ่ ได้ตัวเก่าครับงวดนี้นะ 037
นี่ละของแท้ ศูนย์
<laughs> อันนี้ล่ะงวดเมื่อกี้นั่น ผมได้ศูนย์ อันได้เก้า ได้เก้ามาใส่ 9 90 91 92 93 เอาไปจังไดจังอันบาห้า 307 นี่เอาไปไว้ใส เอาไปไว้ใส เอาสิเอาไปไว้ใส ผมละได้สามมาอยู่ ผมไปเอา 37 39
รอบนี้ละ รอบนี้ละ เซียนเลขสามตัวนี่สิมานำกัน
โอ้ย แม่นครับผม บัดนี้ อันผมละว่ามันเอาไปไว้ใส เอาไปไว้ใส ว่าประเทศไปเอาไปสามใส่สามตัวหนึ่ง 31 ตัวเทิง
เออ
มันก็มีป่องไปของมันเด้ครับ ไม่แม่นปี <laughs> มันแม่นบ่หมานบ่ถืกแหม
เออ 037 นี่ละ
ผมกระโดดซักใส่ที่
เออ
ผมโดดซักใส่ 41 น้องหนึ่งกันต้องไปออก 31 โอ้
อ่ะ หน่วยแม่นๆ มาบาดนี้
อ่ะ 034
แม่นๆ 034
67
67 อ่ะ นี่ละ 037 047 นี่ละเลข บ่ไปไสดอก
<laughs> บัดนี้ เออ ก็แม่นอยู่ครับ มันอยากจับคู่กันได้เลขสามตัวนี่
แม่น
สี่ห้างวดคู่กัน คันงวดไหนมันจับคู่กันน่ะ ซื้อง่ายๆ ครับ
เขาสิจับใส่จังๆ นั่นล่ะ
มันมี 70 กับ 73 นี่ล่ะ คันมันจับคู่กันนะ
มา เลขใน
แต่ว่ามัน
เลขในตะล็อกมาบัดนี้เฮา
เห็นไหม ล่างเนาะ เนาะ เอา
เออ มา
049
049 อ้าว เก้ามาผิดหมู่เด้อ เด้อบาดนี้ตัวนี้
ใต้เลขศูนย์ ใต้เลขศูนย์ เจ็ด
เจ็ด
ใต้เลขสี่ เลขสาม
สาม
ใต้เลขเก้า เลขหกครับ
อยู่นำกันเบิด ผิดแต่เก้ามาแซง
ครับ แม่น
เป็นไปตัวอื่นบ่ได้เซียน เซียน
ผมเด่นที่สุดคือเจ็ดครับ งวดนี้นะ
เอาสี่ซะ
เด่นคือเจ็ด
ออกความคิด ออกความคิดนำกันแน่เนาะ
ครับ มาเลย มาเลย บอกมาเลยครับ
หกนี่ หกนี่ตัดบนซะ
<laughs>
เออ ว่าของแม่ครัวเป็นเลขตัดบนเด้ บาดนี้
ครับ
ถ้าให้แม่ครัวจับนี่ แม่ครัวสิจับเลขสามตัวในตารางของเจ้านี่ 049 037 047
มันก็บ่มาครบคือสามตัวคือเมื่อกี้นี่ได้ ส่วนมากมันก็มีแต่มาสองตัว แล้วก็บางทีอีกตัวหนึ่งอาจจะไปจับคู่ล่างที่เฮาบ่อยู่ในนี่เลยก็มี
ตัวหนึ่งสิไปคู่ล่างก็สิเป็น 9 เท่านั้น
ครับ ผมก็ให้ 9 ล่างได้งวดนี่ แต่ว่าให้ 7 บน มันมี 7 กับ 9 ครับ เด่นที่สุดคือ 7 ครับ คันแม่นวิ่งก็มีเท่าใดก็วิ่งไปเลย 7 ผมมั่นใจครับงวดนี้นะ
มันเหลือมุกทุกข์ใจ
มั่นใจที่สุดเลยล่ะ นี่ชนหลายสูตรครับ
บ่แม่นมันออกทั้งหกตัวพุ้นบ่เซียน อยู่ในอันตารางเจ้านี่
<laughs> มันก็บ่แน่แหละ
บ่แล้วอันงวดที่ผ่านมาน่ะแหม มันออกตัวใดก็คือ 0 0 เอียงก็คือเลขสามตัวแหม โอ้ เลขหกตัวแหม
โอ้ มันออก
โอ้ 506
506
356 น่ะ มันออกเบิดอยู่ในนี่ เลขรางวัลที่ 1 นั่น
บ่มีศูนย์ครับ บ่มีศูนย์ บ่มีแต่ศูนย์
บ่มีจังได๋ ศูนย์ของเจ้าก็มีนี่แหม รางวัลที่ 1 แหม อันงวดที่ผ่านมาแหม 1 กันยานี่แหม มันเลขมันออก 506
6
365 มันออกอยู่ในหน่วยของเจ้าเบิดซุโตนี่ล่ะ มันบ่ไปหม่องใดดอก ตัดแต่เลข 9 ออกก็พอ
เออ ก็แม่นอยู่ครับ มันวิ่นกันอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาก็จับบ่ถืก คือเมื่อกี้มันก็ เอาแต่เลขเมื่อกี้เด้อ ผมบอกเห็นดอกงวดก่อนๆ ผมบอกเอฟซีนะ มันออก 865 แม่นบอก 865 8 บวก 6 เนี่ยก็ได้ 4
เออ
6 บวก 5 ก็ได้ 1 4 กับ 1 เลขสองตัวนะ เอ๊ะ จังได๋ก็ผมก็ยังไปจับ 4 เอาสั่น บ่รู้ซะ
<laughs> ของข่อยละ 3 กับ 4 มาวิ่งล่าง เออ ยังไปจับ 4 อยู่
เออ ก็นั่นล่ะ ก็ให้ 40 41 46 49 เนาะ ก็ไปจังซี่นะ แม่นบ่ล่ะ
เออ
ก็คือบ่จับใส่หนึ่ง คันจับใส่หนึ่งมันก็ถืกตัวเนาะกัน
เอา เอฟซีเพิ่นสิพิจารณาเอาดอก เพิ่นก็มักของเฮาอยู่
เลขสามตัวนี่มันฮู้อยู่แล้ว มันต้องมาเนี่ย ผมก็จับสามนี่ล่ะ
เออ
ไอ้ศูนย์ ศูนย์นี่คือสำคัญหน่อย 7 ก็คือสำคัญหน่อย
เออ
ผมจับสาม ผมก็ไปจับ 43 4 93 ที่ยังไปผุ้นเด็กอะ
ไผสิมาจับ
63 ไป
56
ความหมายนั่น เออ ก็เลขสองตัวหนึ่งอะ
เออ
บัดนี้งวดนี้ได้หยัง เอาได้หยัง มันยังไงเนี่ย มันออก 356 3 บวก 5 ก็เป็น 8 6 บวก 5 บวก 6 ก็เป็น 1 8 กับ 1 นี่ก็คิดว่าสิมาตัวใดตัวหนึ่ง
เอาเลขมา 100 เปอร์เซ็นต์นี่
ฟันแปดเด้
เลขมา 100 เปอร์เซ็นต์ไหม
เคยบอกเอฟซีว่ามันเป็นสูตรนี่ก็
เออ
เป็นแนวทาง เป็นแนว
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ถามก่อน เลขมา 100 เปอร์เซ็นต์นี่มั่นใจตัวใดรอบนี้
มั่นใจเลข 1 กับเลข 3 ครับ
สิขีดเส้นใต้ไว้พี่น้อง คันตัวสีขีดเส้นใต้
037 ครับ
003
0เลข0เลข3 7นี่ มั่นใจเลข7ครับเลข0เลข3เลข7คือมั่นใจคือเลข7
7หน่วยแม่นแม่น
หน่วยแม่นๆนี่ก็สิเป็น3เป็น3เป็น6ไปจังซี่ล่ะ
แน่ยังมาใส่6อีกแล้ว6คือบ่เอาเจ็ดคือเก่าบานนี่
แต่ว่ามั่นใจที่สุดนี่คันสิว่าไปมั่นใจที่สุดนี่คือเลข3
ซื้อรถ 37 37 รอบนี่
ให้อันดับ1 2 3 เป็นอันดับ ผมให้เอาจดเลยครับให้เป็นเลข
เออมามา
ให้วิ่งวิ่งวิ่งมั่นใจที่สุดคือเลข7นะครับหมื่นคันแม่นอันงวดนะ มั่นใจแฮง
สิวงกลมเลขเจ็ดไว้ชุโต
มันสิแม่นบ่
เอา
แต่ว่าผมว่า คันมันบ่ถือ3งวดแล้วบ่เข้า3งวดแล้วงวดที่4ที่5นี่มันจะตุ้มได้ของผมน่ะ
มันบ่เข้าจังไดมันเข้าสวดสวดอยู่เนาะ
ว่าไงสังเกต
แต่เฮาจับบ่ได้ซื่อๆ
มันเข้าสู่งวดกับล่ามันน่ะมันจับบ่ถือซื่อๆ
เออ
จับคู่บ่ได้ซื่อๆเนาะ
เอา
สูตรมันก็บ่เพี้ยนเนาะ เอา70
70
71
71
72
72
73
73นี่ล่ะตัวมันสิออก
ครับ
กับ70นี่ล่ะ
เอาผมปันมา71กับ73ครับผม
เออเอาปาว่าไป <laughs> เออ เอา73แล้วฮอดไส
ผมมา บัดนี้ล่างครับ9ครับมี9
วิ่งล่าง9ตัวเดียวแม่นบ่
ก็เอามาใส่นี่ละมันสิบ่พลาดครับเอามาใส่ซุมนี่0 1 2 3นี่90 91 92 93ครับ
อ่ะถือแท้
นี่ละ
90
ดักข้อมันห่วมกับดักข้อมันนำดักข้อมันหยังตี
91
ดักข้อมัน เลขเดินทั้งปี
92 93
เลขเดินทั้งปี0579เด้อ เลขเดินทั้งปีนะ0579
0579 โอเค มัน
วันนี้เขาดักคอมันเลยกับเก้ากับเก้านี่คือต้องมา
มา
แต่ว่ามันใจเจ็ดทงหลาย
เนี่ยจักสิห่วงหน้าพะวงหลังอยู่
เอาก็เราบอก 90 91 เอาเราบอก90 91 93เราบอก
เรียบร้อยแล้ว
ตัวกัน96ครับ96 96
กัน
96 กับ 97 นี่มันสิ อันนี้บ่นี่
96
ตัวกันมีสองตัว 96 กับ 97 ครับ
โอเค
ผม 91 กับ 93 ขีดเส้นใต้ครับ
91 กับ 93
ครับ
โอเค บน ขีดเส้นใต้ตัวใด
บนกับ 71 กับ 73 ครับ
71 73 อ่ะ พี่น้อง ตัวขีดเส้นใต้คือตัวสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ วงกลมตัวเดียวคือ 7 ในสามสูตร ติดบนล่างกับชน 7 ติดหน่วยแม่นๆ ก็มี 7 ในตารางก็มี 7 วงกลม 7 เพราะว่าเซียนบ้านนอกมั่นใจ 7 รอบนี้
ครับ
อ่ะ ขอบบุญขอบคุณเซียนบ้านนอกที่ให้ตัวเลขแนวทาง เอาให้ปังๆ เด้อรอบนี้เด้อ
ครับ ครับ ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่น้อง เซียนบ้านนอก ถืกรางวัลที่ 1 อยู่ในตัดตะเลขเก่าออก ออกรางวัลที่ 1 เลยพี่น้อง อยู่ในหน่วยแม่นๆ ของเซียนบ้านนอกนี่ สี่ตัวแตกหกตัว แตกรางวัลที่ 1 ของเซียนบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มา 100% 0123 เลขติดบน เอาเลขติดบน โอ้ เลขติดบนล่างตัวนี้เนาะ โอ้ย เจ้าของผันมาเขียนแต่บน เลขติดบนล่าง 037 หน่วยแม่นๆ 03467 วงกลมที่เลข 7 เด้อค่ะพี่น้อง ตัวขีดเส้นใต้สีแดงๆ ก็คือตัวเน้นของเซียนบ้านนอก เลขในตาราง 049736 049736 อ่ะ พี่น้อง 049736 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตัวเดียวกันตัวนี่เลข เอาหันกับตัวเดียวกัน 049736 จับคู่มี 70 71 72 73 เน้นไปที่ 71 กับ 73 เด้อพี่น้อง สำหรับเซียนบ้านนอกเลขบนเด้อ ส่วนล่างฟัน 9 ตัวเดียว จับคู่มี 90 91 92 93 กัน 96 กับ 97 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเซียนบ้านนอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนบ้านนอกตามกันต่อ อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา เลขรางวัลที่ 1 ออกอยู่เลขหลักหน่วยแม่นๆ ของเซียนบ้านนอกเลย เลขรางวัลที่ 1 0 เอ้ย 506365 ตัดแต่เลข 9 ออก ถืกรางวัลที่ 1 เลยพี่น้อง รอบนี้เฮาก็หมุนเอาอยู่ละ อยู่ในนี่ละ ในหกตัวนี่ละ หมุนเอาเด้อพี่น้องเด้อ หมุนเอาในหกตัวนี่ละ รอบนี้ก็ได้ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนบ้านนอก ให้พี่น้องไปไสมาไสเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้อง ให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ